อีกคำสอนหนึ่งของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านกล่าวไว้ว่า อดีตควรปล่อยวาง ไว้ให้ตามองอดีต ตาของเรา เมื่อเห็นแล้วก็จึงปล่อยวางมันไป อนาคตก็ควรปล่อยวาง ตามกาลเวลาของมัน ปัจจุบันเท่านั้นที่จะสำเร็จเป็นประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในฐานะที่ควรทำได้ดีที่สุดทำได้สุดวิสัยของเรา และทำให้เต็มที่กับสิ่งที่เรามีอยู่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้พิจารณาปัจจุบัน เมื่อทำปัจจุบันดีแล้ว อนาคตก็จะดีเอง ดังนั้นแล้วครับ อดีตไม่ว่าจะมีความทุกข์หรือความสุข หรือสิ่งที่เลวร้าย หรือสิ่งที่ขมขื่น มันผ่านไปแล้วครับ อีกเช่นกันในทางกลับกัน สิ่งที่น่ายินดี สิ่งที่เจริญด้วยลาภ สิ่งที่เจริญด้วยยศ และสิ่งที่ได้รับความปรารถนาหลายอย่าง มันก็พร้อมที่จะผ่านเลยคุณไปเช่นกันครับ